เฮ้อนี่แกทำไมแกเหมือนฉันจังเลยวะไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากางเกงถุงมือเสื้อเข็มกัดแล้วก็หน้าตาของแกด้วยทำไมเหมือนฉันมากเฮ้อเป็นไปไม่ได้แต่ก็เอาเถอะนั่นหมายความว่าแกก็ต้องเก่งแบบฉันนี่แหละความหมายของชีวิตที่ฉันจะได้มีเลือดออกจากปากสักทีเอาล่ะไอ้เบื้อกมาเจอกัน สวัสดีครับตอนนี้คนในช่องอินจิโปนะครับตอนนี้ก็กลับมาที่เกมแชทเกมต่อเดี๋ยวผมชอบเรียกกันนะครับนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเล่นตัวละครไม่ใช่สิสร้างตัวละครไซตามะ ที่เป็นร่างมืด นะครับนะเอาละนะครับเราจะมาสร้างตัวไซตามะร่างมืดกันนะครับซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าในอนิเมะเนี่ยโหดขนาดไหนแต่ผมจะสร้างในเวอร์ชั่นของผมที่เป็นร่างมืดของไซตามะละกันนะครับนะโอเคเอาละอันดับแรกเริ่มจากการตั้งชื่อนะครับนะโอเคเขียนไปเลยว่า Dark นะครับนะโอเคไซตามะร่าง Dark นะครับโอเคแล้วต่อมาก็มาที่การแต่งตัวนะครับการแต่งตัวเนี่ยเอาให้เหมือนไซตามะแต่เป็นตัวร่างมืดนะครับนะแล้วก็ตาสีแดงกรำนะครับ ตาสีแดงนี่โอ้โหได้เรื่องเลยนะเนี่ย เอาละครับต่อมาก็ทำเอาละครับต่อมาก็ใส่หน้ากากสีดำนะครับตาสีแดงนะครับนะให้เป็นเหมือนว่าพื้นผิวชุดของพี่แกหรือว่าผิวของพี่แกนะครับเป็นสีดำหมดเลยเอาละครับซึ่งต่อมาชุดนะครับผมจะเอานี่ผ้าคลุมก่อนเลยอันดับแรกนะครับนะไซตามะกูเป็นผ้าคลุมแวมไพร์อย่างนั้นเหรอโอเคตอนนี้ได้ผ้าคลุมแล้วเราก็แต่งผ้าคลุมแล้วก็สีผ้าคลุมนะครับให้ดำหมดนะครับนะ แล้วก็แต่งเสื้อให้ดำด้วยนะครับนะหรือไม่ได้ผมก็จะแต่งชุดออกมาเป็นแบบออก yellow yellow หน่อยนะครับนะแต่ร่างกายของมันเป็นผิวสีดำหมดอันนี้ก็น่าจะได้เหมือนกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแต่มันก็ไม่สวยอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมแล้วจากนั้นก็ใส่ถุงมือนะครับแล้วก็ตามด้วยสีดำโอเคนี่เอาละแล้วจากนั้นก็ตามด้วยกางเกงสีดำโอเคแล้วก็ตามด้วยรองเท้าสุดเก๋คุณว่าตอนนี้เป็นเหมือนไซตามะร่างโกรธหรือยังเอาล่ะผมจะลองเปลี่ยนอะไรสักอย่างก่อนนะครับนะผมจะลองใส่เสื้อใส่ชุดอะไรให้มันถูกคุณลักษณะของไซตามะดูก่อนแล้วผมให้ร่างนี้เป็นร่างดำดูนะครับมันจะเข้ากันไหมเฮ้ยมันก็ไม่แย่ดีหว่าแต่มันเป็นร่างดำแค่นั้นเองประมาณนี้โหแต่มันก็ยังไงยังไงอยู่นะไอตัวนี้เฮ้ยท่านผู้ชมนะครับเอาไปเอามาผมก็เจออันนี้นะครับนะโหไซตามะร่างหัวร้อนอย่างนั้นเหรอโอ้โหเจ๋งแน่นี่ เอาละนี่โอ้โหเหมาะเจาะนะครับนะแล้วต่อมาก็ใส่เข็มขัดนะครับนะท่านผู้ชมหรือจะเอาเป็นร่างออกเทาๆอย่างนี้นะครับนะคุณคิดว่าไงนะครับไซตามะออกร่างเทาๆอย่างนี้หรือจะให้ไซตามะมีเขี้ยวอย่างนี้แล้วก็ทำให้ไซตามะมีโซ่แบบนี้เอาไหมแบบเนี้ยท่านผู้ชมเอาเปล่านะครับนะนี่เอานี้ออกก็ได้นะครับนะแต่โซ่มันลุงลังเกินไปว่ะ นี่หรือว่าเอาแบบนี้นี่โคตรเท่เลยแบบนี้ อ่ะท่านผู้ชมเอาเป็นแบบนี้แม่มเลยนะครับขี้เกียจแต่งแล้วนะครับนะนี่ไซตามะร่างมืดของผม แล้วจากนั้นนะครับเราก็ต้องเอา skill ให้พี่ไซตามะทั้งหมดนะครับนะเป็น skill ในการที่พี่ไซตามะของเราใช้ต่อสู้นะครับนะนี่ไม่ว่าจะเป็นการหลบการบล็อกนะครับนะการใช้หมัดเป็นต้นอะไรอย่างนี้นะครับนะนี่เอาแม่งเลยให้หมดเลย นี่ซึ่งพี่แกจะมีอย่างนี้โอ้โหเอา นี่หลบได้เหมือนกันเว้ยเอาดิเอาดิเอาดินี่มาปะล่ะเอาดิ แต่ขึ้นชื่อว่าร่างมืดนั่นแปลว่ามันจะต้องนี่เอาล่ะบิงไปด้านหลังได้ด้วยโอ้โหไอ้พวกนี้โอ้มันอยู่ไหนวะตามล่ามันเร็วนะครับนี่ เอาดินี่บิงได้ด้วย แล้วจากนั้นความโหดก็ยังไม่จบนะครับมีอันนี้แยกออกมาจากด้านหลัง5อันด้วย และจากนั้นก็ยังไม่จบนะครับยังมีนี่โห อาวุธช่วยข้าของพวกไซตามะสาย dark แล้วก็หนามจากความมืดนี่หนึ่งแล้วก็การทุ่มแบบต่อสู้นี่สองดูซิเป็นไงฟิวไปแล้วนะครับนะเอาดิเอาดิใครหยุดมันอยู่วะ เอาดิอ่ะยังไงยังไงเอานะครับตายไซตามะกูยังไม่ได้อัพเลยนี่ขนาดยังไม่ได้อัพนะเนี่ย แล้วจากนั้นก็เอาโกรธให้มันด้วยร้านสุดท้ายก็ต้องมี โกรธละกันแล้วก็ทำให้คนอื่นกลัวได้นี่ใจแอนเฟียไปเลยแล้วต่อมาด้านอาวุธเนี่ยข้าเนี่ยจะเอาเป็น นี่เอาเป็นแบบนี้ไปเลยนี่ใช้พลังหมัดของซุปเปอร์ชาวนาได้ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็ใช้พลังของปอบผีฟ้าเพื่อปล่อยพลังมนต์ดำโอ้ที่ไซตามะมีโอ้โหโหดแน่ๆเลยว่ะตัวนี้ เอาละไหนดูซิปึ๊บไปแล้วนะครับนะโอ้ โหเจอหมัดชนไม่ดีปะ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 อันนี้ผมยังไม่ได้อัพเลือดให้มันเลยนะเนี่ยนะครับเอาดิอ่ะนี่โอ้โหโดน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 โอ้โหโดนไล่เก็บโดนไล่เก็บโอ้โหเลือดแค่1,000เอาอยู่นะเนี่ยนะครับนี่ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหโหดว่ะโหดว่ะ ไล่เก็บไล่เก็บไล่เก็บโอ้โหดูได้บริวารมาด้วยนะครับนะจิ้มเลยนะครับศพตายนะ อ่ะต่อมาท่านผู้ชมเอาเลือดมันเท่าไหร่ดีเอาประมาณสัก99ล้านละกัน99ล้านก็ประมาณ8ตัวได้1 2 3 4 5 6 7 8นี่เอาดิอีกนิดเดียวก็ครบ100 ล้านแล้วดูจะเป็นยังไงนะครับนะโอ้โหมาเลยฮ่าฮ่าอยากเจอกับพวกเจ้าเอาดิเอาดิดูสิจะสู้หรือเปล่าปาบปาบปาบไม่มีใครสู้มึงแล้วแหละนะครับไซตามะร่าง dark ตัวนี้ อู้อู้อู้ ตายแป๊บเดียวซีแงแก่ส่วน damage นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับนะหมัดล้านล้านนะครับความเร็วในการต่อยเอาเป็น10พอนะครับมันไม่ได้ใช้เยอะการเคลื่อนที่เอาแค่5พอไม่ต้องเยอะน้ำหนักนี่สำคัญส่วนไซส์ไม่ต้องไหนดูซิว่าแกจะโหดขนาดไหน ไปแล้วปั๊บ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 โอ้โหหมัดรัวมันก็ฆ่าแหลกแล้วนะครับ โอ้โหล็อกล็อกล็อกฟิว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  เอาดินี่โอ้โหมีหมัดลมด้วยของไซตามะนะครับนะนี่เอาดิเอาดิ สู้ก็ยากแล้วนะครับฆ่ามันยังไงดีกว่านะครับนะ เอาล่ะตอนนี้ไซตามะร่าง Dark ของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคเอาล่ะแกเตรียมไปลงสนามจริงได้เลย เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับนะไซตามะร่างมืดของเราหรือว่าร่าง Dark นะครับนะก็ลงมาที่โลกมนุษย์แล้วนะครับนะซึ่งก็ต้องเจอกับไซตามะเหมือนฉากแรกนะครับนะ เอาละมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ1 2ลุยโอ้โหเอาลงไว้วาไปด้านหลังนะครับนะโอ้ไซตามะบอกข้ามองไม่ทัน มันมีเงาแห่งความมืดติดตามเรามาด้วยจากด้านหลังอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหต่างคนต่างไปบัดลมแล้วครับนะ เฮ้ยแกปล่อยพลังได้เหมือนฉันแล้วแกไม่ปลิวซะด้วย แก เรามันตายหมัดรัวเราไม่ได้มันใช้หมัดรัวแบบเราได้ด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะสุดท้ายแล้วแกก็ทำให้ฉันตกใจได้แค่แป๊บเดียวนะไอ้เบือกโอ้ฮ่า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 แต่แขนฉันหักข้างหนึ่งอ่ะโอ้ถือว่าสะใจน่าดูเลยเนี่ยฉันมีความหมายในชีวิตแล้วฉันเจ็บตัวเว้ยเฮ้ย ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้รู้นะครับว่าไซตามะร่างที่เป็น mod เลยเนี่ยสามารถชนะไซตามะร่างมืดได้เลยนะครับเอาล่ะมาต่อมาผมจะไปเล่นตัวอื่นบ้างนะครับนะซึ่งก็เจอกับช้างดูสิจะเป็นยังไงลุยไปแล้วโอ้โหมันจับกินเราแล้วพวกเรา วิ่งเหนียวตัวรอดช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าโอ้โหพวกเราแข่งแล้วเราจะร้องเพลงช้างทำไมเมื่อเราจะตายอยู่แล้วเนี่ยตายนะครับนะตายแบบรวดเร็วทันใจนะครับโอ้โหเละ นี่เจอหมัดลมอีกโอ้โห นี่เอาละไม่ไหวแล้วเว้ยคณิตศาสตร์จัดการมันโอ้โหมันมาด้านหลังเราแล้ว โอ้โหเสียบภายในแป๊บเดียวนะครับจัดการหมดเลยนี่นี่นี่พวกเรายังมีนี่อยู่โยนใส่มันเลยนี่โยนมันโยนมันโอ้โหโยนมันไม่โดนชิบหายมันหลบเก่งเหมือนไซตามะร่างตัวจริงเลยว่าโอ้ข้าก็ร่างตัวจริงแต่ข้าเป็นร่าง Dark นี่เจอหมัดลมไปดิโอ้โหโคตรร้ายกาจนะครับนะตัวนี้ เอาละครับต่อมากองทัพทหารขี่สัตว์นะครับนะนี่เอาเลยมีเพกาซัสด้วยนะครับแล้วก็มีไอ้ปืนกลหนักจากเทคโนโลยีแล้วก็ tower ดีเอาแล้วเว้ยพวกเราจัดการมันมันพุ่งมาแล้วโอ้โหมันว่าไม่ได้บอดที่ผายแล้วจัดการมัน โอ้โหเราไม่สามารถจะหยุดมันได้แล้วโอ้โหมันเอาดาบมาทิ่มเราเพกาซัสก็ยังตายนะครับโอ้โหลากนี่ปล่อยลมไปโอ้โหมันฆ่าได้อย่างรวดเร็วอะปั๊บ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 นี่อะไรกันโหอะไรโหเรียกธิดาฟันน้ำนมมาอย่างนั้นเหรอไอ้พวกบื้อนี่โดนจิ้มไปสิฮ่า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 ไม่มีใครรอดหรอกนะครับโอ้โหมันโคตรโหดเลยว่ะมันฆ่าแหลกเลยนะครับนะไอ้ตัวนี้ เอาล่ะผมว่ามันต้องเจอกับ5เทพ5นักรบของเรานะครับเอาล่ะพวกเราจะหยุดมันเจ้าไซตามะร่างมืดเนื่องจากร่างดีมันไม่ทำร้ายพวกเราหรอกไม่ใช่เราแหละทำร้ายมันแต่คราวนี้มันจะมาทำร้ายเราแล้วไอ้ร่างมืดมันไม่เหมือนตัวร่างดีนะทุกคนเอาล่ะพวกเราร่วมมือกันลุยไปแล้วโอ้โหนะครับไซตามะบอกข้าจะเลี้ยงเจ้าตัวแรกเลยสีชมพูเนี่ยโอ้โหมันจัดการกูแล้วปิวโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่นี่นี่นี่โอ้โหซามูไรเสกคนมาเร็วโอ้โหจัดการมาให้ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเกิน unit ว่ะมันเกิน unit ที่พวกนี้จะรับไหวนะครับโอ้โหพวกเรากลายร่างโอ้โหไม่ไหวแล้วโอ้โหพวกเราหยุดมันไม่ได้โอ้โห โอดินยังตาย เรียบร้อยดาบชมพูนะครับเดสสมอลเล่นะครับนะตายจะไปสู้ได้ไงล่ะเลือดมัน9 9 9 9 9 9 9 9เลยนะครับ เอาล่ะงั้นลองเจอกับไอ้เปิดดูดิไอ้ปืนบอกฮู้จะตีพ่อตีแม่โอ้โหเตะหน้าแม่งเลยโอ้โหโอ้โหแก โอ้โหไม่ฉันดมกาวซะโดยดีแอะตายไอ้ปืนยังตายเลยนะครับนะโอ้โห นะครับไม่สามารถสู้ไซตามะร่างนี้ได้นะครับนะ อ่ะงั้นเอา3ตัวละครหลังนะครับมีพญาครุฑพี่โต แล้วก็หนุมานดูซิจะเป็นยังไงเอาละไปปั๊บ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 โอ้โหตายอย่างรวดเร็วแอะอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกเราร่วมใจสู้มันได้นี่มันตายแล้วนี่นี่นี่พวกเราต้องลุมมันแล้วถึงจะฆ่ามันได้เฮ้ยใช่ฆ่าไซตามะร่างมืดได้ว่ะ เอาเรื่องนะครับหนุมานกับพี่โตนะครับนะ แต่ถ้าสมมติเดียวๆกับหนุมานจะเป็นยังไงนะครับหนุมานบอกฮือตะกี้ข้าชนะเจ้าแล้วยังไม่เข็ดอีกเหรอเจ้าบื้อนี่นี่เอาเลยเว้ยคราวนี้เจ้าอยู่คนเดียวเจ้าคิดว่าสู้ข้าได้เหรอไอ้เบื้อง โอ้โหหนุมานกูตายนะครับแอะนะครับหมดสภาพนะครับโอ้โหถ้าอยู่คนเดียวคือตายเท่านั้นนะครับนะ แล้วต่อมาลองเจอกับเอาปิงกับนาจาดูนะครับนะจะเป็นยังไงดีน้ำแข็งกับไฟร่วมมือกันโอ้โหหยุดมันหยุดเจ้าไซตามะร่างมืดดีซะโอ้โหเจอ combo โอ้โหความโหดนะครับน้ำกับไฟอัดเข้าทีเดียวเป็นไงนะครับเฮ้ย ยังแพ้เว้ยเฮ้ยเจอไซตามะร่างมืดจัดการเอาหูตายสองนะครับไม่สู้อ่ะ โอ้ยโหดจริงดูดิแม่งเตะเป็นไฟด้วยนะครับนะ นั่นต้องเจอกับข้านั่นแหละมองมองมองมาซื้อเฮ้ยฉันจะจัดการแล้วเอากระบองตีหัวแกเลยไปโอ้โหมาล่างแยกโอ้โหหงอคงเร็วกว่าไซตามะอีกนะครับนะยังไงนะครับจังหวะนี้ไซตามะโอ้ไซตามะบอกโหนี่ร่างแยกเจ้าหรอตัวเล็กๆเปียกๆนี่เจอข้าแน่โอ้โหมันตายแล้วว่ะร่างเล็กตายแล้วนะครับนะเหลือแต่ร่างใหญ่เอาร่างใหญ่กูว่าไงนี่ร่างใหญ่บอกเฮ้อมงมงมงหมูซื้อแอะตายนะครับนะเจอไซตามะร่างมืดจัดการไปเดสมอเร่นะครับโอ้โหเผาจนตัวไหม้เลยนะครับนะตายนะฮะ เอาล่ะงั้นต้องเจอกับพวกการ์ตูนไททันนะครับนะมีเอเลนมิคาสะแล้วก็รีวายนะครับมาดูซิร่วมมือกันจะสู้ได้หรือเปล่าเจ้าตัวนี้โอ้โหเจอกับไซตามะนะครับเอาไหวเปล่าเอาไหวเปล่านี่ต่อยไปแล้วครับโอ้โหเอาละแยกไปนะครับเจอรีวายโอ้โหรีวายบอกกูฟันแทบไม่ทันเลยนะครับ มันฆ่าเร็วมากอ่ะ เอาล่ะงั้นเจอกับเจนอสนะครับแล้วก็โอ้คาเนกินะครับเอาเลยเว้ยปอบแห่งโตเกียวไปโอ้โหว้าไปแล้วจับปั๊บปั๊บจูกับไซตามะนะครับร่างเดียวดูซิโอ้โห ลูกศิษย์ของมันนะครับจะสู้ อาจารย์ได้หรือเปล่านะครับเจ้าเจนอสเจ้าเจนอสบอกโอ้โหผมขอใช้พลังหมัดไฟใส่ท่านนะโอ้โหเฮ้ยชนะว่ะ ชนะเฉยนะครับโอ้โหตายโอ้โหโอ้โหโตเกียวกูกินอร่อยเลยนะครับนะงับงับข้าคือปอบปอบปอบกินปอบกินเลือดคนงับงับงับนะครับนะ สุดยอดนะครับนะ ต้องเอาลูกน้องมาช่วยด้วยนะครับก็คือเจนอสนะครับเจนอสบอกโอ้เป็นเกียรติมากที่ได้ชนะท่านอาจารย์ แล้วต่อมาท่านผู้ชมผมลองเอาเล่นนี่เนี่ยละกันวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะครับนะแฮ่ไม่โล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 แม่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 เลยแม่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 เลยบายแล้วนะครับนะโอเควืบปั๊บปั๊บปั๊บว้าไปด้านหลังโอ้โหวัยรุ่นทำอุปกรณ์นะครับใช้ของมือเปล่านะครับนี่เป็นไงไซตามะกูล่างมือโอ้โหไม่มือเมาเลยนะครับนะโอ้โหโอ้โหดูสัตว์สร้างร่างแยกมาสู้นะครับ อันนี้คือตายแล้วนะมันแพ้แล้วนะแต่มันสามารถ ตัวแยกร่างออกมาได้เรื่อยๆนะครับนะไอตัวมืนเมานะครับมันสร้างภาพหลอนให้กับไซตามะร่างมืดมั้งครับนะดูดิไซตามะบอกโอ้แกตายแล้วไม่ใช่หรอนะครับในพวกนี้ว่าเอ้ไม่รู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 ้พวกเราสร้างของมึนเมาให้แกหลอนประสาทที่แท้นะครับตัวจริงนอนตายแล้วนะครับนะดูดิไม่รู้จบนะครับนะ แล้วต่อมาเจอกับดอนทกดอนทกบอกฮู้จะฉีหน้าแกเลยด้วยนิ้วเพชรของฉันอย่าดิโอ้โหตายแอะนะครับโอ้โหนนทกกูบอกฮู้ก็แค่หน้าโง่ตัวหนึ่งที่เป็นไซตามะอย่างก็เหรอโฮ่โฮ่ร่างต้นฉบับแกเก่งกว่านี้เยอะฉันจะสู้มันไม่ได้เลยไอ้หมอนั่นน่ะแต่นี่ร่างมืดที่โดนสร้างจากไอ้ขอยก็ตายไปซะนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ครับก็จบไปที่แรกนะครับนะจบไปที่ยมทูตนะครับเราจะบอกว่าฮู้แกเอาวิญญาณของคนบริสุทธิ์เยอะเกินไปแล้วซึ่งนี่แกไม่ใช่ไซตามะอย่างแท้จริงไซตามะอย่างแท้จริงจะไม่ทำร้ายใครก่อนพวกเราจะมาเอาวิญญาณแกนะครับโอ้โหรวมยมทูตนะครับจากสารทิศนะครับนะมาจัดการเจ้าไซตามะร่างมืดเอาลงนรกไปให้ได้นะครับมาดูกันนะครับว่าจะสู้ได้หรือเปล่าไปป่าแล้วไซตามะร่างมืดบอก โอ้พวกเราหนีแล้วโอ้โหมันปล่อยพลังหมัดลมแล้วอ้าวโอ้โหนี่เราจะมาจับมันหรือมันจะมาฆ่าเราวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหมันต่อยทีกระดูกเราหายเลย เรียบร้อยนะครับไม่มีทางรอดได้นะครับโอ้โห เรียบร้อยเดสมอลเล่เอาล่ะนะครับจะคราวนี้จบกันไปที่จริงๆนะครับผมอยากเห็นนะครับว่าไซตามะร่างมืดทั้ง6ตัวนะครับสู้ไซตามะตัวจริงร่างเดียวได้หรือเปล่านะครับนะโอ้คราวนี้มันมากัน6คนเลยเว้ยเฮ้ยโอ้พวกแก เกิดมาได้เรื่อยๆเลยนะโดนฉันข้ามไปแล้วเนี่ยเอาล่ะมาดูกันมาแล้วโอ้โหอาจเข้าไปที่ไซตามะนะครับนะทุกๆตัวนะครับเลือด99 ล้านนะครับนี่เอาเลยเว้ยนี่โอ้โหจะเห็นนะครับตัวเดียวนะครับเป็นหมัดสีน้ำเงินโอ้โหไซตามะเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะนี่อะไรฮ่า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 โอ้โหตายว่ะไปสู้ไซตามะว่ะเฮ้อเป็นไงล่ะร่างมอดกับร่างที่ถูกสร้างมาจะสู้ฉันได้ยังไงร่างมอดน่ะถูกสร้างมาอย่างดีไม่ให้ฉันตายเว้ย นะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับในการเล่น ไซตามะร่างมืดของเรานะครับที่โดนซี่แงแกจากไซตามะร่างจริงนะครับนะไปก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้แหละไป